เรื่องจริง Night Life ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ใช้เวลายามดึกกับพวกเราที่เรื่องจริง Night Life ทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นลูกทุ่งหมอลำใหม่ไฟแรงอันนี้ถูกต้องนะเดินสายพบปะกับแฟนๆเนี่ยเยอะมากอีกหนึ่งอย่างนะครับที่แสดงว่าแฟนๆเนี่ยชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูรวมไปถึงสนับสนุนก็คือมาลัยน้ำใจถูกต้องไหมซึ่งยุคนี้เขาจะให้กันแบบอลังการมาก <laughs> เน็กได้สูงสุดเท่าไหร่ มาลัยน้ำใจ
ผมจำไม่ได้ว่ามันได้เท่าไหร่ตัวเลขกลมๆประมาณแสนครับผมประมาณ
หู
ใช่ครับอันนั้นมันอยู่ ในวันสำคัญด้วยครับมันเป็นวันเกิดครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ เวียงได้เท่าไหร่
ก็หลักแสนเหมือนกันค่ะหลักแสนเหมือนกันในช่วงของวันเกิดแล้วก็วันหลายๆวันที่เขาให้มาก็
เอาไปทำอะไรอ่ะ
สำคัญ <chuckles> ใช้
ไม่ละแสน
ในครอบครัวค่ะ
อ๋อก็มอบไปของคนในครอบครัวได้ก็ไปทำอะไร
ใช่ค่ะ
ผมแกะใช้เองครับ
นิสัยเหมือนกันเลย
<laughs> ให้พ่อให้แม่บ้างครับผมแกะใช้เองแล้วก็
ดีมากที่เหลือเรามีเก็บไว้ไหม
ไม่มีครับเพราะใช้หมด
เอาอย่างนี้
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเอาเน็กก่อน
ครับ
อยากให้แฟนรายการเรื่องจริงไนท์ของเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตของเรา
ก็อยากให้ทุกคนสู้นะครับผมมองว่าเส้นทางชีวิตของเราแต่ละคนมันแตกต่างกัน ไม่ว่าจะผมพี่เวียงหรือใครก็แล้วแต่ เพียงแค่อย่าท้อแค่นั้นเองครับผม สู้ในเส้นทางของเราสู้ในความสามารถของเราแค่นั้นพอแล้วก็อย่าไป ทำตัวให้มันเดือดร้อนคนอื่นก็พอครับทำในสิ่งที่ตัวเอง คิดว่าถูก แต่ไม่ใช่ว่า ถูกแค่เราคนเดียวด้วยถามคนอื่นด้วยก็แล้วกัน ครับ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับ
น่ารักมากเรื่องอะ
สำหรับเวียงนะคะก็ อยากจะฝากทุกๆคนที่กำลังดูอยู่ณตอนนี้นะคะ ใครที่มีเส้นทางความฝันเป็นของตัวเอง ก็อยากให้อย่างแรกเลยที่ต้องมี ความอดทนค่ะความอดทนแล้วก็ความขยัน เชื่อฟัง ครูผู้ใหญ่พ่อแม่ ดีที่สุดค่ะผู้ใหญ่มักจะมีแต่สิ่งดีๆให้เราเสมอ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่มั่นใจ ถามเลยค่ะถามเลยแล้ววันหนึ่งเราจะได้รับคำตอบที่ดีกลับคืนมา ถ้าท่านบอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ท่านบอกว่าอย่าพึ่งก็ต้องฟังก่อนค่ะต้องเดินตามเส้นทางอย่างที่ท่านวางไว้แล้วก็ มั่นใจในตัวเอง ยืนยันกับตัวเองว่าเราจะต้องทำให้ได้ และต้องอยู่บนเส้นทางสายนี้อย่างที่เราเลือกไม่ว่างานอันไหนก็ตามนะคะต้องยืนอยู่ให้ได้แล้วก็สู้กับมันค่ะ
ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมสองคนนี้ถึงโด่งดังมากในณตอนนี้เลยนะยิ่งหลังโควิดแบบนี้แล้วผมมั่นใจว่างานของคุณสองคนนี้มากันถึงนู่นยาวปลายปีเลยอย่างแน่นอนคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือตัวอย่างคนรุ่นใหม่ที่เขาเรียกว่าค้นหาตัวเองจนเจอไม่หยุดที่จะเรียนรู้สำคัญมากนะที่สำคัญครับคือการเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้เน็กระเวียงขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติกับเรื่องจริง Night Life นะครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาลงแล้วครับเจอกันใหม่คืนวันเสาร์หน้า 4 ทุ่มครึ่งช่อง 7 HD นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ